แตงโมตอนที่โตโน่มาในวงการแรกๆอ่ะแตงโมเป็นคนที่ดูแล แตงโมเป็นคนที่ดูแล สวัสดีครับ แตงโมเป็นคนที่ดูแล เรื่องรถก็แตงโมเป็นคนจัดการให้ แล้ว เรื่อง เสื้อผ้า การตัดผม การเข้าในสังคม ของดาราแตงโมเป็นคนสอนโตโน่ให้ แต่ พอได้ดี พอได้ทุกอย่าง มันก็ เริ่มได้งาน เริ่มได้เงิน เริ่มได้ทุกอย่างเข้ามา ก็เริ่มที่จะแบบ ไม่จำเป็นแล้ว ต้องมีแตงโมอยู่ในชีวิต อันนี้คือจุดเริ่มต้น ประเด็นก็คือแตงโมเป็นคนที่ เท่าที่ผมดูข้อมูลนะ ผมไม่ได้คุยกับเพื่อนสนิทแตงโมใครทั้งนั้น แต่อันนี้ผมวิเคราะห์จากตัวเอง เพราะผมเจอข้อมูลเนี่ย แตงโมเป็นคนที่ทุ่มเทกับ ความรักตัวเอง ทุ่มเทกับ การ เรียกว่าอะไรอะ คำว่ามีแฟน แล้วจะผู้หญิงที่ไหน ที่จะ เอาเงินตัวเอง อดนอนอดข้าวอดนี่อดนู่น อดกันสุขสบายอยู่แบบหรูหรา ทุ่มเทให้กับแฟน อยากจะให้แฟนได้ดี มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับเวรกรรมครับเวรกรรมเพราะว่า ตอนที่แตงโมเนี่ย ตอนที่แตงโมอ่ะ ครับ อ๋อ ปล่อยเขาสิปล่อยเขา เอาจริงๆอ่ะ ไปบอกมันเลยไปบอกเฮเลน แล้วก็ไปบอกแซน ใจกล้าๆหน่อย แต่ว่าผมบอกแล้วว่าตอนนี้ แตงโม เริ่มที่จะเก็บตัว แต่ละคนที่เคยทำร้าย ทำร้ายแตงโมไว้ เริ่มที่จะเก็บแต่ละคนละ ไม่เกี่ยวว่าคุณคนนั้นเป็นใคร อย่างเช่นโตโน่ทำแสบไว้กับแตงโมเยอะ แต่ข้อความที่ผมเจอนะ มันมี ทุกครั้งที่แตงโมพยายามที่จะทำร้ายตัวเอง มักจะบอกโตโน่ แต่ไม่ได้บอกโตโน่ว่ากูจะฆ่าตัวตายแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่รู้อ่ะเขาใช้คำว่าอะไรกันนะ เป็นคนเรากันเป็นแฟนกันอะ ตอนคนเราเป็นแฟนกันอ่ะเขาก็จะ ใช้คำว่ามากกว่าว่า จะไม่อยากให้อยู่บนโลกนี้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้ทำร้าย ตัวเองหรือไม่ได้พยายามที่จะฆ่าตัวเองตายแค่รอบสองรอบนะหลายรอบ แต่แค่ไม่กี่รอบที่เป็นข่าวแค่นั้น ไม่ใคร รู้หรือเปล่าว่าแตงโมเคยกินยาเบื่อหนู มีใคร ได้ข่าวไหม รู้ไหม ว่าแตงโมเคยทำแบบนี้ ทราบไหมใครมีใครทราบไหม กดหนึ่งหน่อย ว่าแตงโมเคยคิดจะฆ่าตัวตาย ด้วยกินยาเบื่อหนู คือ <coughs> อะไรนะ อืม มันมีหลายรอบที่เขาพยายามที่จะทำร้ายตัวเองนะ แต่ ผู้ชายคนนี้ไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคย สวัสดีครับ ไม่เคยเห็นคุณค่าผู้หญิง มันจะเอาตัวเองเป็นที่ต้นเป็นที่แรกก่อน แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งเลวร้ายนะ ที่เขาจะ คิดจะเอาตัวเองเป็น ที่ตั้ง แล้วก็จะ เอาคนอื่นเป็นที่สอง จะไม่เป็นไร แต่ว่า ควรใส่ใจหรือควรดูแล คนที่เรารู้ ว่าเป็นคนชอบคิดสั้น แล้วคนที่มักจะพูดแล้วจะทำร้ายตัวเองแป๊บหนึ่งนะขอปรับเก้าอี้นั่งหน่อย โอเค <laughs> มันเป็นเก้าอี้ที่มันนั่งสบายไง เอ้า ไอ้ห่า กูตั้งมึงมึงก็หนีกูอยู่นั่นแหละ คือ มันมี สิ่งที่เขาเราเราเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ชายแบบเนี้ยมักที่จะเอาตัว เองเป็นที่ตั้งก่อนนะฮัลโหลสวัสดีครับ เอาเป็นคนที่แบบเอาตัวเองเป็นคนแรกก่อน แล้วคนอื่นจะคิดยังไง หรือจะเป็นยังไงกูไม่สน อันนี้คือ ผมมองว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้ารักตัวเองก่อนที่จะไปรักคนอื่นเนี่ยอันนี้ถูกถูกโอเคเข้าใจ หลายคนนะเป็นอย่างนี้ แต่บางครั้งผมมองว่าบางทีเราต้อง ดู คนที่ เราคิดว่า เราต้องควรดูคนที่เราคิดว่าเป็น คู่ชีวิตของเรา ผมกำลังจะอ่านข้อความข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใคร ที่จะค้นกับข้อความนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง ให้ผม take care ตัวเองเหรอครับ ผมดูแลตัวเองอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง แต่แค่บางครั้งอ่ะมันแบบ ผมทำงานนะผมก็ทำงานเยอะ ผมทำงานเยอะ ทำงานแบบบางครั้งก็ทำงานสี่สิบแปดชั่วโมงก็มี ไม่นอนก็มี แต่ถ้าหากว่าผมไม่รักตัวเองก็ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ แต่ ตอนนี้ผมก็เห็นอยู่ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่ม กระจ่าง เหมือนสิ่งที่ไอ้ห้าคนบนเรือทำอะไรกับแตงโมไว้ มันก็ตีกรอบกลับมา